เช้าก็จะมีน้องช้างมาปลุก
สวัสดีค่ะ
สวัสดีการค่ะ ตอนนี้ชื่ออะไรนะคะ
ชายลาย
ไฉไลอ๋อวันนี้น้องไฉไลมาปลุกเรา นี่ <laughs> เดี๋ยวรอคุณป้าป้าแต่งตัวนิดนึง
ตอนนี้
นี่กอดด้วยน้องไฉไลกอด
ตอนนี้ตอนนี้อันนี้เออเขาว่า จุ๊บจุ๊บใช่จุ๊บ
จุ๊บด้วยจุ๊บด้วยอ่ะ
นี่
ไม่เป็นไรยังไม่อาบน้ำ เอากล้วยแป๊บนึง ใช้ไล่กี่ขวบ
อ่าสิบเอ็ดครับ
สิบเอ็ด นี่
โอ้ยค่อยๆข่าวนู้นจะหอมมาจีบ
ใกล้ๆเลยนะสิ นี่น้องน้องใส่ไรนะคะก็มาปลุกแล้วก็มาให้คุณป้าป้าให้อาหารตอนเช้า
หนูเล่นหอมเดียวห้าง
อันนี้สิบเอ็ดขวบ
เออเขาเขาหอมได้
นะ
หน้าหลานเฉยไร
หลานไฉไลเมื่อกี้คุณยายสักทอง อะไรอะไร
น่ารักน่ารัก
อ่าเดี๋ยวต้องมากอดกันด้วยก่อนนะ
เดี๋ยวค่อยกอดด้วย
คือมันมันไม่เต็มปากเขาไง
เออใช่
ใช่มันไม่เต็มปาก
ต้นเดียวลูกเล็กไปทีละสองลูกก็ได้
เออเออสองสามลูกก็ได้ เออ ไม่เต็มปากเขา
ใจเย็นๆใจเย็น
แล้วต้องมากอดกันก่อน
เหมือนแล้ว
ไม่เอาแล้วนะโยนทิ้ง
ยังอย่าความใหญ่
โยนทิ้งอ่ะทำเล็กๆเอา
ๆจุบจุบจุบ
จุ๊บ
จุบ นี่
เลยอ่ะ
จุบแบบจุบแบบวุบเลยอืมใส่อะไรจุบอีกทีจุบอีกทีจุบปะทีหน่อย นี่เอาจุบปะติอีกทีจุบปะติอีกที
รู้มากรู้มาก
เน่เน่เน่ดูดูจุ๊บจุ๊บเนี่ยฟังเสียงชัดๆจุ๊บ
จุ๊บนะฮะจุ๊บนะ จุ๊บดีเนี่ย
นี่
เนี่ยมากอดกัน
โอ้กอดสองคนเลยน่ารัก
นี่
อากาศ อ่า มาเอออาชิดอาชิดชิดชิด
นี่ ฮะ
พอแล้วค่ะ
เออ
กลับบ้านเลยเนาะเหนื่อยแล้วเนาะผ่อนค่ะ
น่ารักจริง
เหนื่อยแล้วเหนื่อยแล้ว
ของข้าใช่ไหม
ขอบคุณครับ บ๊ายบาย
บ๊ายบายบ๊ายบายเอานะบ๊ายบายดิ
บายบายยังไงบ๊ายบายโอ้ขอบคุณ
ราคา
ขอบคุณค่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
อ้าว
ว่าอะไรกินไปไม่รู้เลย
ใบได้ต้นไม้ไปอีกต้นหนึ่ง อืม ไปแล้ว
เอาไปเดินเที่ยว
บายบายชายลาย